Dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai.
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Blox Fortress ทู ทุกคน ผมก็จะมาลองเล่นเกมนี้ครับ เพราะว่า เออ Typical Color ตอนนี้คือแบบว่า Halloween อัปเดตยังไม่มานะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าวันที่อัพลงคือมีมาหรือยังนะครับ เฮ้ย spy แล้วก็เกมนี้ผมแบบว่าเออเข้ามาแบบครั้งแรกเลยนะทุกคน โคตรงงเลยตอนนี้คือแบบว่าเห็นว่ามีอัปเดตครับ เออเจ้าฮาโลวีนก็เลยมาครับมี Headless Horseman นะครับตรงหน้า รู้สึกว่าเกมนี้คือทำไมมันดูแบบว่า โอ้โห มันแบบว่าโคตรโคตร broken นะทุกคน เอ้ยเจนโอ้ยตามผมมาช่วยด้วย แย่ละโอเค แล้วดนตรีก็เงียบแล้วตอนนี้โอ้โหถือว่าเกม เกมนี้คือแบบว่า ดูโคตรพัง โอเค พอจะรู้ว่าไปถึงไม่เล่น อันนี้กันนะครับ เฮ้ย spy ไปเนี่ย เฮ้ย spy spy โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เรา bump spy ครับ เฮ้ย Headless Horseman เขาแตกแล้วครับทุกคน โอเค pistol ก็ โอ้ยมามามา มามาเอาสิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้ผมก็มันดีอย่างงี้ โอ้ Soldier Soldier map อะไรวะเนี่ย Gateway King of the Hill โอ้โห กด Q ไม่ได้ด้วยครับ เราต้องกดหนึ่งกับสองไหนลองจะจำ <laughs> ไม่สามารถ control ได้เลย เฮ้ยโอเคเฮ้ยโอ้โห projectile แบบห้าร้อยล้านปีครับ โอ้โห แย่โอ้โหโว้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 เคเคเคโอ้โหเออแป๊บนึงนะเนี่ยนี่เนี่ยเออ สวยงาม เราต้องแบบว่าแฟงแล้วได้ achievement ได้ achievement ซะด้วย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงปิดประตูไปซะ ปิดประตูไปซะ เฮ้ยนี่ยาสวยสวย มาครับเรามาโชว์ เรามาโชว์ในเกมนี้ <laughs> โอ้โห ค่อนข้างจะแบบ broken พอสมควรเกมนี้เอ้ย โอเค เราเปลี่ยนเป็น Pyro ดูแล้วกันนะครับ <laughs> ผมว่าเกมนี้ผมแบบเอาจริงว่า <laughs> เล่นแบบเดียวผมปวดหัวแล้ว คือมันเป็นเป็นอะไรที่แบบว่า broken มาก คือมันไม่นี่เลย และเสียงเกมคือแบบว่า T F ทู มาแบบ T F ทู หมดเลยครับยา Pyro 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 เว้ย Pyro เผาอย่างเดียวเผาอย่างเดียว <laughs> โอ้โห แล้วตายยากด้วยเออโอเค ดนตรีคือแบบว่าเงียบเงียบสนิทเลยครับ หลังจากที่บอสตาย เออสี่วิห้าวิ มามามาฟังนะคือจบสิ้น จบสิ้นครับ ไม่ต้องเล่นครับ Soldier ไม่ต้องเล่น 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 โอเค สวย Pyro เอ้ย ก็คือชนะยังยิงได้เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเขียนแล้วเราหยุด <laughs> เราเปลี่ยน map เป็น King of the Hill โอเคผมลองแบบว่า Demo Man ดูแล้วกันนะครับ Demo Man ดู น่าจะ โอเคเอ้ยโอเคได้อยู่ ดูว่าจะดีหรือเปล่านะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะ broken พอสมควร จะมีบอสหรือเปล่าเนี่ยอุตส่าห์เรามาเล่นอีเวนต์แล้วเอ้ยนี่ไงไพ่ได้ครับ โอเค มันก็ต้องได้ดีทุกคนเฮ้ยนี่ไงโอ้ยโหอย่างรุนแรงครับโคตรดี ร้อยหนึ่ง โคตร โอ พี ครับ เฮ้ยขอขอ cap เลยละกันขอ cap เลยละกันสีฟ้า เฮ้ย ไม่ดูเหมือน cap ไม่ได้วะ cap ได้ปะวะ เราลองยืนดูครับเกมนี้ค่อนข้างที่จะไม่คาดหวังอะไรมากครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแล้วทาง <laughs> ทางทำไมมันเตี้ยขนาดนี้วะ นี่ชั้นสองป่ะ โอเคเราไม่มีไม่มีอะไรด้วยครับเฮ้ย เฮ้ยทำไมอีนี่ไม่ได้ครับผมกดรัวๆเอา spy อะไรวะเนี่ย ผมอยากแบบแถบอะ sticky ระเบิด ออกมาได้ไหมสีฟ้า จะมีใครออกมาไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเปียงโอ้ให้โอเคได้สองคนเฮ้ยได้สามเฮ้ยสอง ตอนนี้ผมแบบสติยังหลุดเลยตอนนี้ อย่างเมาเลยตอนนี้งงกับเกมครับ ฆ่าผมเถอะฆ่าผมเถอะสีฟ้า ไม่ฆ่าผมจะฟาดคุณด้วยขวดนะ ฟาดคุณด้วยขวดนะสเกลเออเออโอ้ยังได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 ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ขวดอย่างเดียวเฮ้ย เฮ้ยรัวไม่มีใครฆ่าผมเลยเหรอเฮ้ย เอ้า อะไรวะ <laughs> What the hell เฮ้ยสีฟ้ามาฆ่าผมหน่อย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะนี่ไงฟาดฟันโอเคในที่สุดยังจะคิวได้ เอาละครับลอง spy ดูแล้วกัน spy เราสามารถนี้ได้ปะวะเอ่อคิว มันล่องไม่ได้ล่องหนดิ ล่องหนได้แต่ปลอมตัวได้หรือเปล่าปลอมตัว <laughs> คือมันมีแค่ secondary กับ melee ทุกคนค่อนข้างจะแบบว่า เอ่องงพอสมควรนะครับ คืออะไรกันนะเนี่ย friendly กันเหรอ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเฮ้ยอย่างงี้ต้อง backstab <laughs> อะไรวะเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบว่าตื่นตาตื่นใจในการเล่นหน่อยครับทิมแทงหน่อยเหอะ เอาแล้วก็ไม่ backstab ด้วยนะ ผมว่าตอนนี้เรามาแบบว่าเกาๆแล้วทุกคน มาเกาๆอ่ะเกาๆอ่ะ เกาๆอ่ะเกาๆโอ้ยเฮ้ยนี่ไงก็ backstab ดีทุกคน ไม่ ไม่สนใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะเออ กี่นาทีแล้ววะ <laughs> ผมอยากที่จะพอเท่าเท่านี้ โอเค เล่น Heavy Strongman ครับ ชื่อในเกมนี้ชื่อว่า Strongman และ Heavy แบบดูภาพดิทุกคน เฮ้ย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  เอ้า melee เอ้าแล้วทำไมถึงอันนี้ไม่ได้วะ ยิงไม่ได้ใช้ shotgun แทนแล้วกันโรเจอร์ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษแล้วก็หมัดเนี่ยเอาไง Pyro นี่ไง เอาไงเอาไงเอาไงมีหมอก็ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวโอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย achievement unlock อีก เราก็ <laughs> แล้วเราก็ fail โอ้ยผมปวดหัวว่ะ มันมี map ซูจินด้วยทุกคน ขอฮาโลวีนได้ปะ ซูจิน โอเคไหนๆก็ย้ายเซิร์ฟแล้วคือมันเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งก็เป็นซูจินก็เล่นซูจินไปแล้วกันนะครับ map สุดท้ายโอ้โหคือแบบว่าเกมนี้ค่อนข้างจะปวดหัวมากครับ เราลอง Engineer ดูแล้วกันนะครับเอ้ย Engineer เราสามารถตั้งตั้งอะไรได้บ้างครับ เอ่อ คืออะไรอ่ะเอ้า พี ดี เอ แล้วคือปลา ปลาแล้วคืออะไรอ่ะ ก็คือต้องใช้ melee ตีอ่ะ คือไงวะ พี ดี เอ เป็นอย่างเงี้ยนะทุกคน เฮ้ย spy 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 อืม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  spy จริงปะเนี่ยเอ้า โอเคผมคือแบบว่า ตอนนี้คือแบบว่าโคตรงงเลยนะคือปวดหัวมากครับทุกคนเดี๋ยวลอง sniper ดู เฮ้ย Pyro เปียงก็ให้เปียงก็ให้นั่นคือประตูก็ไม่มีเปิดด้วยโอ้โหคือมัน <laughs> โอ้โหมันแย่มากอะทุกคน ไม่เคยเห็นเกมที่มันแย่ขนาดนี้มาก่อน คือสามสิบวิคือ cap เถอะสีแดงเอาไปเลยผมให้ cap โรเจอร์ยาเฮ้ย spy ไปเนี่ยโอเคสวย เออ ผมว่าทางที่ดีคือเราต้อง เออ รู้สึกว่าไรเฟิลคือ <laughs> มันจะ delay มากเลยต้องใช้ เอส เอ็ม จี มีปืน ต้องยิงก่อนถึง reload ผมขอลอง headshot ได้ปะ headshot เถอะโอ้โหไม่ headshot โอ้โหแล้ว fail fail เลยยังยิงได้ทุกคน คือมันเป็นอะไรที่งงอ่ะทุกคน ผมไม่ไหวอ่ะ <laughs> ผมคิดว่าแบบว่าเออ Blox Fortress คือไม่ใช่ Blox Fortress ดิมัน Blox Fortress แล้วมันเป็นพอลาวีนเป็น Blox Fortress อะไรวะเนี่ยก็เออเกม Blox Fortress ก็ผมเข้ามาดู <laughs> ก็มีประมาณนี้ครับเพราะน่าจะ broken พอสมควรทุกคนผมแบบไม่ไหวแล้ว ก็เออไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน <laughs> บ๊ายบาย โอ้ย